จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง บี วาย ดี ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ ห้า สัปดาห์แรก ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช ซึ่งปิดท้ายด้วยศึกแห่งศักดิ์ศรีสุดมัน ระหว่างทัพลูกยางสาวทีมชาติไทย ที่เก็บชัยมาแล้ว สอง นัดรวมมี หก คะแนนเต็มเท่ากับทีมชาติเวียดนาม โดยผู้ชนะในเกมนี้จะคว้าแชมป์สนามแรกไปครองทันที โดยแมตช์นี้โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมไทย ส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามเช่นเดิมทุกนัดทุกรายการ ประกอบด้วย พรพรรณเกิดปราด วลิศราศรีทาเลิศ ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข และมีปิยนุชแป้นน้อย เป็นตัวรับอิสระ การแข่งขันเต็มด้วยความเข้มข้นสูสีแต้มต่อแต้ม นักกีฬาทั้งสองทีม ทุ่มสุดกำลังเพื่อคว้าเซตมาครองให้ได้ passion แต่ละคนมาเต็ม อารมณ์กับการแข่งขันยังกับเวทีระดับโลก บวกกับการแก้เกมของโค้ชที่ไม่มีใครยอมใคร ท่ามกลางกองเชียร์ชาวไทยที่เข้าไปให้กำลังใจสาวไทยอย่างล้นสนาม ซึ่งผลสุดท้ายปรากฏว่าสาวไทยยังคงไว้ลายความ world class เบียดเอาชนะสาวเวียดนามไป สามต่อ สอง เซต เก็บเพิ่ม สอง คะแนน รวมมี แปด คะแนน คว้าแชมป์สนามแรกได้สำเร็จ ส่วนเวียดนามมี เจ็ด คะแนน ได้รองแชมป์ไปตามระเบียบ อย่างไรก็ตามหลังจบการแข่งขัน โค้ชของเวียดนามและแฟนวอลเลย์บอลเหงียน เหมือนจะไม่พอใจทีมสาวไทยเป็นอย่างมาก เพราะหลังประสบความพ่ายแพ้ทำได้เพียงแค่รองแชมป์กลับบ้าน เหงียนตวนเกียรติผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับเกมการแข่งขันดังกล่าว รวมไปถึงจังหวะปัญหาในเซตที่ สอง โดยกล่าวว่า ไทยไม่ได้ชนะเกมนี้อย่างสวยงาม เราเสียคะแนนเพราะ V A R และผู้ตัดสินในช่วงเวลาสำคัญ อย่างไรก็ตาม ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามก็มีปัญหาในเซตที่ สอง เช่นกัน ส่งผลให้แพ้อย่างน่าเสียดาย ถึงแม้เราจะแพ้ แต่เราก็ไม่ผิดหวัง ในทางกลับกัน นักกีฬาพยายามอย่างหนัก และชนะไทยไป สอง เซต ต่อจากนี้อีก ห้า วัน นัดที่ สอง จะเล่นในบ้านของเรา จากนั้นทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะแก้แค้นไทย ผมรับประกันได้เลย เช่นเดียวกับแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงเกมพ่ายสาวไทยด้วยว่า ไทยเริ่มกลัวเวียดนาม ห้า วันแห่งการล้างแค้น เซตห้าพ่ายแพ้ เพราะว่าตบ สิบห้า ครั้ง ตู้เย็นทำพลาดไปแล้ว ห้า ครั้ง ตู้เย็นไม่ควรลงเล่นในแมตช์นี้ เพราะว่าสภาพจิตใจของตู้เย็นนั้นแย่มาก เวียดนามแพ้ภัยตัวเอง ส่วนทีมไทยก็เล่นได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกัน ทีมไทยเล่นไม่ค่อยดี ส่วนเวียดนามก็แย่เช่นกัน ถ้าหากทีมไทยเล่นดีเหมือนกับเมื่อปีที่แล้ว พวกเขาน่าจะเอาชนะเวียดนาม สามต่อ ศูนย์ เซต ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามด้วยนะ ถ้าหากเอาตู้เย็น ทันทุย และบิชทุยลงเล่นใน สาม เซตสุดท้าย พวกเธอคงจะไม่แพ้ทีมไทยหรอก บางทีฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจโค้ชคนนี้เหมือนกัน